นี่ไง
โอ้ย
หักหน้าวอกใส่เลยนะ
ใช่
อือหือ นี่เพื่อนๆฉันจะพาเพื่อนๆมาดูผักสดๆแล้วนะบ้านฉันนะผักกระถินผักกระถิน
อ่า เอา เด็ดเลยเอาลายหัวนี่เลยนะเพื่อน
นี่ เออนี่แหละฉันเอานี่แหละ
ๆอ่ามา
แน่เห็นไหม
มาแล้วโอ
นี่นี่เห็นไห้มนี่
เอายอดมันนะ
เอายอดมันนี่อ่าใบแก่เราไม่เอาห้ามเรากอกเพราะว่าใบแก่เรากินไม่ได้เคี่ยวแล้วไม่ดี
ยอดมันเอายอดมันเพื่อนๆเธอเท่าแล้วไง
บ้าไผ่บ้ากูเท่าไปนี่จะพาเพื่อนๆไปเก็บผักแค
อ่า
ที่คนไทยเขาเรียกว่าใบบุลิงใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ใช่
ถ้าเราว่าใบแคนี่ไง
โอ้ยผักแคนี่สับๆหน่อยนะ
นี่ เราต้องเลือกเอาหนุ่มๆ
อ่า
จะไปเอาอันแก่
มาเลยเก็บมาเลย
นี่ เอาหนุ่มๆนี่
พอเก็บผักเสร็จนะเพื่อนๆเราจะต้องเอาไปล้างก่อน
ใช่ไปแล้วไม่แรงไม่ได้นะ
ทำไม
เพราะว่าอ่าแมวกับหมากับมันกายไปกายมานะมันจะมีขนเป็นมันแสบขี้หมาขี้แมวไม่ได้อาจจะเหี่ยวลงนี่ก็ได้
อ่าเอาไปล้างเลยเพื่อนๆหลังจากเก็บมาเสร็จแล้วเพื่อนๆอ่า
เนี่ยเราต้องเอาไปล้างก่อนนี่ ใช่ แน่
หลังจากเก็บมาเสร็จแล้วตอนนี้เราจะ
เราจะแกวดเอาใส่ถ้วยแล้วจะพร้อมที่จะกินกั
อ่า อ่าแกวดเลยเธอ
น แกวดเลยนะ
อ่าอ่า
แกวดก่อน
แกวดแกวดเลย
เออนี่นี่แกวดด้วยเนี่ยแกวดออก
อื ม
โอ้ย
โอ้ย
โอ้โหน่ากินจังเลย
ตำแบบเมืองเมืองเพื่อนๆหมูสับคิว
โอ้ย โอ้สับฮะ
เสร็จแล้วและนี่ก็คือเมนู
เสร็จแล้ว ตำมะกล้วยเทศเมือง
งาหาวกันเลยไหมเพื่อนๆ
หาวเลย
กินด้วยกัน
อย่าไปรอสิน้ำลายปะปุแล้วเนี่ยน้ำกะก็มันจะย้อยแล้วเนี่ย
มาหาวเลยเพื่อนๆ
อ้าวฉันจะหาวแล้วนะ นี่ โอ้ย
ว้าว
เยี่ยมเลย
ฉันต่อฉันต้องกินกับผักแครเพื่อน
เนี่ยเธอลวกเนี่ยฉันขอผักกระถินหน่อยฮะ
อืม
อืม
สุดยอด
อืม
ขิวมากเพื่อน
อะไรคิว เขาไม่ว่าคิวหรอก
ๆนี่ นี่นี่เพื่อนนี่
เขาว่ามันแมง อือหือ อือหือเพื่อนๆนี่เรียกผักกระถินนี่นะอย่าขาดนี่นี่เป็นสมุนไพรเลยนะเนี่ยโอ้โห
อืม
เนี่ยเวลาเราเนี่ยหิมนะกาวนะหักน้ำวอกใส่เลยนะ
ใช่
อ่ะ
อื
อ
มื
มดู
ช่วงนี้กินอย่างแบงโบ้งเพื่อนๆโอ้ถ้าไม่ได้หาสูตรตราเลยนะ
อืมอ่ะยังไม่เหรออืม แต่จะกินรสบ่วงอ่ะ
เออ
อืมมาอร่อยอ่ะทำจริงๆเลยอืม
อืม
อืมดูอืมก้างเกินมาเธอเอาหมดเลยอ่ะอืมไม่เหลือเลยแหละไม่เหลือเลยนะ
อืมอืม อืม
อืมอืม อืม
เผ็ดเงา
เห็นไหม ตำส้มน้ำมันไม่เผ็ดมันก็ไม่ลาม มันต้องลามมันต้องเผ็ดเนี่ย เนี่ยบอกแล้วว่าจะใส่พริกนักเห็นไหมพวกแห่โอแห่แล้วอ่ะ
แป้งเธอละมาเลยอ่ะ
อืมจะมันเถอะอย่าไปห่วงเลยแป้ง ห่วงเผ็ด อืมอร่อยไหม ลาม อืมเกือบฟ้อนแล้วเนี่ยลามไม่ลามดูไหม
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง
อืม กิ้งกิ้ง
แจ้งเตือนด้วย
ใช่
กดติดดาวเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆวันนี้ฉันนิชา
สวัสดีจ้า เผ็ด
ขอตัว เข้าห้องน้ำก่อน
อ้าวว้ายฉันก็อยากเข้านี่ฉันเอาก่อนว้าย